รายการอายุน้อยร้อยล้าน เกือบไม่ได้ชื่ออายุน้อยร้อยล้านแล้ว ย้อนกลับไปพ.ศ. 2554 ไปปลายปีเลยนะ เพราะว่า 2515 1 มกราอายุน้อยร้อยล้านต้องลงช่อง 9 อสมทเขาขอชื่อ เอกอุปรมาจารย์ทางด้านการตลาดท่านหนึ่งในวงการ เขาบอกว่าอยากปรึกษาเรื่องนี้กับก้อง อยู่ขับรถมาหาไอจากกรุงเทพไปพัทยาไปหาอาจารย์เขา อาจารย์เขาบอกก้อง ชื่อหาอะไรอายุน้อยร้อยล้าน เหมือนโปรดิวเซอร์เราในวันนี้เลย อายุน้อยร้อยล้านเนี่ยมันไม่ใช่คำนามไง มันเป็นรูปธรรมจับต้องไม่ได้ ต้องชื่อเถ้าแก่น้อยร้อยล้าน อันเนี้ยจับต้องได้เป็นรูปธรรมคนนึกถึงออก เขาก็อาจารย์นะ เราก็แบบเด็กน้อยคนนึงอ่ะขับรถกลับบ้านไม่ใช่ปะวะอายุน้อยร้อยล้านเถ้าแก่น้อยร้อยล้าน อายุน้อยร้อยล้านเถ้าแก่น้อยร้อยล้าน เอาวะ ขออนุญาตจริง ไม่ขอชื่ออาจารย์นะครับ ขอชื่อตัวเองแล้วกัน บอกช่องไปเลยว่า ขอชื่ออายุน้อยร้อยล้าน ไม่เอาเถ้าแก่น้อยร้อยล้านทำให้เรียนรู้ว่า บางครั้งเนี่ยมันก็ต้องเชื่อ gut feeling ในตัวเรานะ หรือเสียงเล็ก ๆ ที่อยู่ในหัว อะไรก็ไม่รู้แหละ แต่เราขอตัดสินใจลองเชื่อตัวเองดูก็อาจจะเป็นอย่างนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีเรื่องอะไรที่ต้องตัดสินใจเนี่ย เพราะฉะนั้นเราลองเชื่อตัวเองดูก็ได้ ไม่ต้องเชื่ออาจารย์เขา